ตลาดน้ำดอนหวายจังหวัดนครปฐม ไม่ทำขายทำยากเหรอคะ
มันปอกอ่ะ มันทำยาก
ไม่เคยกินขนมเม็ดขนุนที่ทำมาจากเม็ดขนุนเลย
เออ
เคยเห็นแต่ตอนที่เขาดองมาแล้วหวานเจี๊ยบ
ถ้าถามว่าทำไมถึงหวานเจี๊ยบเพราะคนขายชื่อเจี๊ยบ
อ๋อ
อ๋อ
สตอ ดอกสโนดอกขจร ส่วนนี้จะเป็นผัก มัดละ 25 บาทใหญ่มากหอมมากเลยอ่ะ
ขายกัน หอมหอมสดๆเลยนะ
สายหวาน
อือหือ
สายหวานแวะอีกแล้วนะคะแหนมเนือง
พอดี
น้ำจิ้มสูตร
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หนองคาย
อร่อยนะ
โอ้ร้านเป็ดพะโล้ก็เยอะนะโอ้อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ผมดูข้างในกัน โอ้วิวมันสวย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ เพิ่งเคยเห็นลูกมะดันสดกินมะดันดองมาตั้งแต่เด็ก แหนมเนืองสูตรหนองคายผักแพรวใส่พราดน้ำจิ้มเข้าไป หมดแล้วจ้ะหายไปในพริบตาขอหน้าสุดท้ายเป็นไส้มะพร้าวไส้หอมมากมีกรอบดอนหวายเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเต็มเม็ด
เอาเลยครับ